ราชินีสวรรค์จงยินดีเถิด อัลเลลูยา เพราะพระบุตรที่พระแม่ให้กำเนิดนั้น อัลเลลูยา ทรงกลับคืนพระชนมชีพดังตรัสไว้ อัลเลลูยา โปรดวอนขอพระเจ้าเพื่อลูกเถิด อัลเลลูยา จงชื่นชมยินดีเถิด มารีย์พรหมจารี อัลเลลูยา เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพแล้วอย่างแท้จริง อัลเลลูยา ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงบันดาลให้โลกยินดี อาศัยการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสตเจ้า พระบุตรของพระองค์ อาศัยพระนางมารีย์พรหมจารี พระมารดาของพระบุตร ขอทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับความสุขแห่งชีวิตนิรันดร เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาแมน